กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วายจะเจียวสวยเลย วันนี้ไปไหนคะ
ปากกาเล่นตุ๊กตาไม่เหลือ
วันนี้ไปถ่ายแบบอะไรคะ
ไปถ่ายแบบ
วันนี้ไปถ่ายแบบชุดของแม่หนิงค่ะชุดใหม่ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะว่าเราจะไปถ่ายแบบชุดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านให้นะคะ ว่าร้านไหนนะคะ จะได้ไปติดตามซื้อตามกันนะคะ ทุกคน ฮัลโหล ถึงไหนแล้วจ๊ะ เราเพิ่งออกจากบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของให้แม่หนิงก่อนนะจ๊ะ ดูนะ
แล้วหนูก็จะไปหาเรียนนับตังนะคะพ่อหนูเอง
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายชุดกับเพื่อนแต่เรามี2คนนะคะ วันนี้ก็คือ2คน ถ่ายไปชิวๆทำตามอาแบงค์บอกโอเคไหม
โอเคค่ะ
อาแบงค์บอกว่าพอท่าแน่ๆยิ้มพอท่าโอเคไหม
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราซื้อน้ำซื้อขนมไปกินด้วยโอเคไหม
มาม่าค่ะ
คะ
มาม่า มาม่าค่ะหนูรู้ว่ามาม่าตั้งลงแต่คลิปหนู
มาม่าชอบลงคลิปลูกสิลูกน่ารักไงโอเคไหมทุกคนรอติดตามผลงานเนเน่นะคะ
นี่ค่ะวันนี้เราจะบอกต่อแล้วนะคะ
สโมสรบ้านแม่หนิงค่ะ เราก็เลยจะมาแบบ รอแม่หนิงตรงนี้นะคะ นี่ไงเนเน่เขาพาไปแล้วใช่ไหมคะตรงนี้คืออะไรคะ เฮ้ยหนูเลื่อนสไลด์ซ้ายขวา ไป นี่นะคะ แม่หนิงก็จะถ่ายตรงนี้แหละวันนั้นก็คือ มาถ่ายกันตรงนี้นะคะตรงที่ถ่าย เอเขาพาไปแล้วนะคะ จะมาถ่ายข้างในนี้ เปิดยัง ทำไมอ่ะ มีกันอยู่ <laughs> ถ่ายกันอยู่แค่นี้แต่ยังไม่ได้เตรียมของยังไม่ได้เซ็ตของอะไรนะคะ มา นี่ ถ่ายกันเองนะคะถ่ายกันเอง เป็นแบบมินิมอลเล็กๆเล็กๆน่ารักเอ้ยทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
ถ่ายได้คนเดียว
ถ่ายรูปคนเดียว
มาม่าคะน้องขอกินขนมร้อนเลยไหม
ได้กินขนมรอได้
ตอนเช้าแล้วมาแล้วตอนนี้
โอเค
ใช่หนูยังไม่มาต้องคงเติมพลังอยู่นะคะ
ตอนนี้เติมพลังอยู่นะคะต้องเติมพลังให้มันเต็มหน่อยนะ โอเคนู่นเดินไปนู่นแล้ว รอแม่หนิงอยู่จ้า ทำผม หน้ากลมดิกเลย <laughs> ยิ้ม เส้นมีกรอบ ไหนเส้นมีกรอบทำไมเวลาเธอจะมาถ่ายแบบแล้วตาเธอชอบช้ำก็ไม่เข้าใจ วันธรรมดาก็ไม่เห็นช้ำ
นอนดึกเหรอเนี่ยตาช้ำ
ไม่เมื่อคืนนอน3 ทุ่มแล้วก็ตื่นมา6 โมงเลย
ทำไมตาช้ำ
เป็นเหมือนยายอะยายเป็นคนตาช้ำ
ตาช้ำอย่างนี้เป็นภูมิแพ้
แต่ไม่ค่อยป่วยนะ
พาลูกไปตรวจภูมิแพ้
ไม่ค่อยป่วยแต่ว่าเป็นชอบแบบผิวเผิวนี่ไปหมดอะ
เป็นขี้มูกบ่อยๆอะ
แพ้น่ะ ไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยอะไรหรอกนี่ เฮ้ยอะ ทำผมจวยก่อนนะคะ ผมดิกเลยทีนี้ทำผมหยิกยิ่งกลมเลย ซาลาเปาน้อยของแม่ ฮัลโหลซาลาเปาน้อย เฮ้ย
อันนี้ก็ไปนะโพแล้ว
อืมนะถูกนะ
ไม่เป็นไร อาแบงค์ถ่ายมาสวยหมดแหละ สวยทุกคน ว้าว พิสิทธิ์บอกเน่ปล่อยผม ผมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนเลยอะ ดูโตขึ้นเลย
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห โอ้เปลี่ยนเลย
หอยห้อยอันนี้ชุดตัวอย่าง
หอยร่วง
นั่นกิฟหนูนี่
ถ้าชุดจริงมันจะแน่น
อืม
กับดังหูหนู
โอเค ว้าว โอเคเลย
สวย
โอเค
หลับตาเลย ไม่เอา
ว้าว
ทาแป้งเฉยๆให้หน้าขาวๆให้หน้าไม่ดำ
อืม อืม อืม
มีหนวดอันนี้
บ้านฉันมีหนวดทุกคนนะ มันขนมันยาวว้าวสวยมาก
ต้องบาง
ก็ประทาลิปแล้วมันจะสวยขึ้นเลยนะ ลิปของอะไรเนี่ย สวยจังเลย
ของกระแต
อ๋อใช่ไหมของกระแตเห็นเขารีวิวเยอะ
ใช่ใช้ดีมากแล้วก็ปากไม่ดำแล้วก็
อ่า เออ
เหมาะสำหรับ
ปากนวลเลยเนาะ
แต่งหน้าเด็กแบบสีบางๆอ่ะสีแบบธรรมชาติไม่ได้
เออ สวย อันนี้เล็บปาก มา โอเค มา จะใส่ให้มา เอามา ว้าว ว้าว สวยมากค่ะ ชุดนี้นะคะ
นั่งดีๆลูกกระโปรงยับหมด
สวยมาก แต่หาพี่ได้หมุน หมุนให้แม่ดู หมุน ว้าว ไป เดินไป
อ๋ออยู่ในห้องคุณผู้ตาเขาเคาะประตูผู้หญิง
จริงหรือเปล่าเอาไปเดินไป ว้าว นี่นะเทสกล้องก่อน
แบบได้ โอเค3 2ยกสั้นๆพอไม่ต้องเยอะมากลูกเอาแบบ
ยกขา หลับตาก่อนแม่ให้
โอเค
อืม
หลับตา
อืม
โชว์กระโปรงหน่อยโชว์ฝั่ง
หลับตา 40 องศาสิ
โอเค
อืม
สูงไปลูกปล่อยต่ำๆนิดนึงโอเค
โอเค โอเค
อีกครั้งหนึ่ง2 3
ว้าว
อ่ะเอาปล่อยไปก่อนครับผมแล้วเนี่ยขยับมาหาพี่ไทยหน่อยแล้วกันโอเค
อ่า
แล้วเอาลูกตั้ง
ทำไมหมุนตรงไปเก่า
โอเคค่ะ
อ่า
3 2 1
โอเค
ขอดูแป๊บนึง โอเคสวย
จะบอดอะไรนะเนี่ย
อืม
เอากล้องยิ้มให้กล้องหน่อย
ดูปากบวมอักเสบขึ้น
อืม
เดี๋ยวได้มองกล้องดูหน่อย2 3
อืม อืม
หัวใจขึ้นไหม
อืม
มองกล้องค่ะ
อืม
กลางคืนมันไม่หลับไม่นอนไงเงยหน้าขึ้น
อีกครั้งหนึ่ง 2 3ดอกไม้บานหน่อยแล้ว
อืม
ไม่หลับไม่หลับ
นี่ 1 2 3
มองอาแบงค์ลูกมองอาแบงค์
โรงเรียนคุณครูให้หลับก็
มองมาแล้วค่ะ
อืม
ไม่หลับเด็กดื้อไปนะ
3หัวเราะให้คุณอาหน่อย
ตาย
<laughs>
ยิ้มมา
เออยิ้ม
เน่ทำอย่างนี้โมอานะ
เออนะ
อะไรยังไงนะอ่ะค้างไว้
เออ
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
เออ
โอเค
อืม
หัวเราะด้วยหัวเราะด้วย
หัวเราะ
เอาไม้เอามีดตัด
มองอาแบงค์แบบเออโอเค
น่ารักค่ะ
เพราะมือมันไม่ดีมันชอบ
เออ
เร็ว
ยิ้มหมดละ
ยิ้มหัวเราะมา
เออ เออ
โอเคมึนไหม
เออ
ไม่มึนใช่ไหมลูก
ได้ไหม
เอาแล้วกลัวแบบยิงแฟลชปุ๊บลบตากับผ้ามึน
อืม
ค่อยๆงอ
โอเค เออ
โอเค
เดี๋ยว
เออ
ขอดูฉากหน่อย
ค่ะต้อง3
เป็นรอ
2 1ดีอีกครั้ง2
ว้าว
1ดียิ้มด้วย
ยิ้มด้วยลูก เออยิ้ม
จับดอกไม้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 แล้วก็วางขาแบบเมื่อกี้ใหม่
เออ เออ
3 2รอยยิ้มค่ะรอยยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้ย
ว้าวได้ถ่ายคู่กันแล้ว
รอยยิ้มค่ะเอียงหัวเข้าหากันหน่อยแล้ว
ว้าว เร็ว
เอาทำมือแล้วเต้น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 ยังไงนะ
เออ เต้นเอ้
เต้นวายหน้าหน่อย
ย
โมอานา
แล้ว
วานาจังเออ
โมอานาเน่เน่
เออ
โมอานา
เออ
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วยยิ้มให้กล้องด้วย
โม
เออ
การมองกัน
อืม
ยิ้มมา
เออ
กอดกันหน่อยลูกที่กอดกันมองกล้องมา
อืม อืมเอาหัวหน้ามองหน้าเลยหัว
ยกขาขึ้น หัวเราะนะ1 2 3ไป
ใช่มองพี่อาแบงค์นะ
หัวเราะมากๆแล้ว ชูมือขึ้นด้วยลูกนี้มา1 2 3ชูมือหัวเราะกันแล้วชูมือขึ้นหัวเราะ
เย้ อ่ะ
ทำโมอาน่าพร้อมกันบิดเอวตูดใส่กันเลยบิดตูดใส่กัน
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอเค โอเค
กอดไปกอดไปดีนะกอดเล่นไป
เดี๋ยวก่อนนะคือสตาร์
นะ
โอเค พร้อมค่ะ3 นะ
ห้างไปไหม
2 1ไปเล่นกันหน่อยเร็ว
เต้นนะ เออ เออ โอเค โอ้ เออ หนูมองอาแบงค์สิลูกจังมองอาแบงค์เออ เออ
โอเค
โอเค
ให้เด็กค่ะ
โอเค
นายยิ้มหวาน
ว้าว ยิ้มนะจังยิ้ม
นะมองที่กล้องตรงนี้
นี่จังว้าวชุดใหม่สวยมากค่ะ
โอ้ยหญิงเราไปเอาใส่
ว้าว
เรา
พี่เนี่ย
กลับด้านเปียกลับด้าน
จะติดกิ๊บให้คนนี้ก่อน รอก่อนฉันสวย
ว้าว
ต้องเปียมาด้านนี้
นี่ไงฉันมีกิ๊บสูงกว่าเธอแล้ว
ว้าว โอ้
แล้วตัวกระเทย
ว้าวชุดสวยมากค่ะ ใช่ไหมสีถูกใจเน่เลยสีม่วง
ไม่ชอบสีม่วงเหรอให้หน่อย
เออ นี่ชอบโอ้โอ้โอ้สวยอย่างนี้ว้าวสวยมากค่ะ
แม่เอาถอด
ไปค่ะ
จะขอกินปลาสักสามคำก่อน
อย่ากินเยอะ
กินกี่คำแล้ว
อ่า
อย่าเพิ่งทำผม โอเค
มากินกล้วยไหมลูก มีกล้วยนะคะ
กินไหม
กินกล้วยนี่มีขนมปังก็มีนะคะ
หนูขอกินกล้วยหนูอยากกินกล้วย
ได้ค่ะ เจ๊กสองตัวเหรอ ว้าว ชุดสวยมากเลย
น้องอยากเป็นเจ๊ของตัวกินกล้วย
หนู ชุดสวยมากขายดีขายดีร้านแม่หนิงนะคะ เดี๋ยวแม่เอาร้านแม่หนิงขึ้นใน YouTube ด้วย ว้าว สวยมาก ว้าว ชุด สวยมาก โอ้ ชุด โอ้ มีสีเลื่อมเลื่อมทองแบบนี้ด้วยนะคะ โอ้ ชุดนี้ต้องเข้าแล้วแหละ
กันหน่อย
ว้าว สวยมาก
เป็นพิเศษ
ร่างกายค่ะ
ชุดนี้ถ่ายแล้วสว่างมาก
ร่างกายไปค่ะเร็วยิ้มหน่อยค่ะ
สวยมาก อ่ะเธอเข้ามา ว้าว สวยมาก
ลีน่ายืนดีๆยืนดีๆเราเป็นเจ้าหญิงทำดีๆเราเป็นเจ้าหญิงจับมือกันเออจับมือกันลีน่า
สวยๆจัง
ไอ
ไม่พับชุดแบบนั้นทำดีๆสิลูก
จับ
นี่
ยิ้มหวานใกล้ๆกัน
ยิ้มหวานจับมือหน่อยเร็
จับมือกัน
จัง
ว
ขยับมาใกล้ๆกันลูกขยับใกล้ๆกัน
ยิ้มหน่อยจังยิ้มยิ้มเยอะๆหน่อยยิ้ม
ยิ้มกันหน่อย
หันหน้ามาให้เห็นชุดชัดๆหันหน้ามา
จังยิ้ม
หันหน้ามา
จังไม่ก้มหน้าหรอกไม่ก้มมองอาแบงค์หรอกมองอาแบงค์
ยิ้มกล้องยิ้มกล้อง หาว
มองอาแบงค์หน่อยมองอาแบงค์มองอาแบงค์
ยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ
อาแบงค์มองที่รูกลมๆนะลูก
เออ
มองที่รูกลมๆที่อาแบงค์ค่ะลีนะมองที่รูกลมๆที่อาแบงค์ค่ะไม่
โอเค
นี่นะพยายามมองกล้อง
ยิ้มสวยมากยิ้มสวย
ขายอย่างนี้ ทำขายอย่างนี้ ลีนะลีนะลีนะทำขายอย่างนี้
เออ
ขายอย่างนี้
มาทั้งคู่กันเลย
ลีนะลีนะ นะ
มองกล้องมา
เออ
มองรูนี้นะ
จังมองอาแบงค์เร็วว้า
ดีมา ดีค่ะรอยยิ้มทั้งคู่เลยหัวเราะทั้งคู่ค่ะ
ว จังยิ้มฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า
ลีนะไม่เอาอะไรมาบังหน้าค่ะไม่เอาอะไรมาบังหน้า
มองกล้องหัวเราะค่ะลูกยิ้มหัวเราะหน่อย
โอเค โอเค
มองที่อาแบงค์อย่างเดียวมองที่อาแบงค์อย่างเดียวอย่ามองแม่
อืม
เดี๋ยวเอาถ่ายเมื่อกี้เราถ่ายเดี๋ยว
อืม เอจะถ่ายเดี่ยวนะคะ พี่ได้ยิ้มสวยๆโพสท่าเยอะๆนะลูกโอเคไหม
อ่ะตัดก่อน
อืม สวย
ดีค่ะยิ้มหวานหวานช้าๆไม่ต้องรีบลูก
อะไรนะยืน แม่ถ่าย
ยิ้มใส่สุดตาไปเบียด
สวยมากเลย
เออชุดนี้สวยขึ้นกล้องมากเลยชุดนี้
หน้าหน่อยลูก จึ๊บเอาหน้ายิ้มหน่อย
ว้าว
จึ๊บ
ยืนดีๆ
มา อีกหนึ่งชึบหน่อยเร็วสอง
อ๋อ
กล้องยืนนิ่งกล้อง
สามชูสองนิ้วหน่อยเร็ว
อืมเออ
กระต่ายน้อยว่าสองชึบ
เรียนนะกล้องโอเคกล้องนะ
อีกหนึ่งครั้ง
เออ เออ
ขอห้าดาวขอห้ามือขอห้า
สวยมาก
หนูทำผมตรงนี้อยู่ แต่ว่าหนูยังไม่เกา
โอเค หนูอดทนได้ใช่ไหมอดทนได้นิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ปล่อยแล้วลูก ถ่ายแป๊บเดียวใช่ไหมล่ะ
ครับ
อืม
ครับ
ไปเปลี่ยนชุดอีกชุดละเป็นซินเดอเรลล่าบ้าง
อืม ว้าว
ถ้าทำเสร็จแล้วค่อยเกา
โอเค
เราให้กล้องค่ะ
ยิ้มเลยจัง
ไม่อยากกระโปรง
จังยิ้ม
หัวเราะหัวเราะมา
<laughs>
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เอา
พร้อมนะ Are you ready? Go. มองค่ะแบ๊ก
ทำนะแบบ
จังมองนี่จังมองค่ะ จังทำมือทำไม้ด้วยลูกโอ้ โอ้ โอ้ ว้าว
ได้ไหม
สวยมาก
สวยคนสวยต้องลง IG
โอเคไหม
คนกดไลค์18คนคนติดตาม20คน
เออ เออโอเคสวยมาก
กล้องอันนี้นะธรรมดานะไม่โอเคค่ะเออใช่ใช่ทำมืออย่างนั้นเลยใกล้ๆกันค่ะใกล้ๆกันใกล้กันกว่านี้ลูกใกล้กันติดกันเลยหนึ่งสองสาม
โอเค โอเค เออ โอ้สวยมากว้าลูกสาวใครสวย
เน่ชิดหน่อยค่ะชิดๆนะ
โอ้ยคิดก็ <laughs> โอเค
เออโอเคชิดชิดแบบนั้นเลยนั่นแหละดีแล้วโอ้หนึ่งสองสาม
โอเค โอ้ทำไมเน่ทำเป็นอันน่าจังทำเป็นโอ้ อันนี้จังมอง
ตลกมากเลย
เออ
มัน
ทำไมทำเป็นทำไมทำเป็น
หัวเราะหน่อยค่ะ
<laughs> ทำไมเน่ทำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
นี่มอง
น่าจัง
มอง เน่มือลงค่ะมือบังหน้าไม่เห็นหน้าเลย
เออโอเคมองมาไป
กระซิบกันซิเน่กระซิบอะไรดีนะซิ
เอ้ยคุยอะไรกันอะแม่อยากรู้เอ้ยคุยอะไรกัน คุยอะไรกันแม่อยากรู้
หันมาหันมา
คุยอะไรกันแม่อยากรู้
มาหอมแก้มกันสิ
ว้า
ดีนะหอมแก้มเน่สิ
เอ้ย <laughs> เขินกันเองเหรอ
นะหอมแก้มเน่สิ
เขินกันเองเหรอ
อันนี้หันหน้ามาทางนี้แล้วก็ให้น้าหอมเออน้าหอมให้เน่หอมให้น้าหอมเน่เพราะเน่สูงกว่าอ่ะหนึ่งสองสาม
เขินกันเองเหรอ เอ้ยหอมแก้มเอ้ยอะเอ้ยหอมจิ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 เอ้ยหอมหน่อย
หอมแก้ม
หอมแก้มกันหน่อย
เขินเหรอ ทำไมมาเขินเนี่ย
โอเคมากดูที่สีทองเลยนะ โอ้สวยมากเป็นแบบกระดุมสวยมาก โอ้
ไป 30
สวยจังเลยโอ้จางสวยมาก
เข้าถ่ายเลยเข้าถ่ายเลย
สวยมาก
มาค่ะ อ่า
ไม่ต้องจางว้าเอออย่างนั้นแหละสวยมากสวยมาก
โอเคมองกล้องมา
สวยสวยมาก
ขอรอยยิ้มค่ะ
ยิ้มโอ้
ยิ้มยิ้มสวยๆให้เป็นอ่านหน่อยนะ
โอ้
ยิ้มมายิ้มหวา
โอ้ยิ้ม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 ไม่ใช่ยิ้มปากเบี้ยวงั้นลูกยิ้มหัวเราะ
น
<laughs> โพสท่าหน่อยลูกโพสท่าหน่อย
ขอโพสท่าหน่อยสวยๆเจ้าหญิงมา
เออ
ยิ้มหัวเราะมา เอาทำมือหน่อยเร็ว
จางจางมองนี่มองนี่มองกล้องอะแบงค์ลูก
ขอหัวใจหน่อยมา
หัวใจ เธอเป็นใคร
หนึ่งสองสาม ชูกระโปรงหน่อยครับต่ำๆไม่ต้องสูงมากลองกล้องขา
โอเคมองนี่ข้างบนมอง
บิดตัวไปทางซ้ายเตะขาขึ้นมาชูกระโปรงหน่อยเร็ว
บิดตัว
โอเคครับ
มาก เจ้าหญิงตัวน้อย
หน่อยนี้หัวเราะให้กล้องอีกครั้ง
<laughs> หนูทำเปลี่ยนมือเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า มองอาแบงค์หน่อยลูกมองอาแบงค์มองอาแบงค์ว้าวชุดเนี่ยดอกไม้สวยจังเลย โอ้สีเดียวกัน ว้าว ชุดสวยมาก ดูข้างหลังสวยมาก
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
มองกล้อง
จัง
หันมาข้างๆหันมาข้างๆกอดกันได้แต่หันมาข้างๆ
จัง
กันแล้ว
หันข้างๆอย่างนี้
มองมายิ้มมายิ้มกล้องหน่อยแล้วหัวเราะให้กล้องหน่อยแล้วเบียดกันหน่อย
มองมา จับมือกันจับมือกัน
จินอะไรนะ
เลยล่ะ
อ๋อเหรอ เอ้ยเอ้ยหมุนเลยเหรอหมุนเลยเหรอ
ใช่
ต้องให้น้าจังหมุนน้าจังตัวเล็กกว่าเฮ้ย เน่หมุนไอ้เน่หมุนเอ้ยเอาสลับกันหมุน
ต้องหมุนนั่นแหละ
เออ
ต้องขอคนเดียวกัน เพลงอะไร
ทำอะไร
มองอาแบงค์สิลูกน้าจังมองอาแบงค์มองอาแบงค์นะ
มองกล้องมา
เราจะอะไรอยู่
ลุกขึ้นไปเร็ว
จังมองอาแบงค์หน่อยลุกขึ้นหน่อย
ล้วน
จัง
อ่ะก็มือไว้ รอยยิ้ม ไม่ก็
ยืนขึ้นไม่เห็นชุดสวยละเป็น princess ขยับไม่ใช่ใช่จับกระโปรงสองคนแล้วก็ทำขาไปข้างหลังแบบนั้นเลยทำสองคนคู่กันเลยติดกันนะติดกันเลยนะ มันสวยมาก สวยมาก
จังมองอาแบงค์ลูกมองอาแบงค์
สวยมากให้แน่ให้น้าฟังหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อันนี้เขาเรียกกระซิบเหรอดังมากเลยนะเฮ้ย
นับถึง 20 เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยยี่สิบ
แล้วก็บอกว่า I love you baby อย่างเงี้ย
เสร็จแล้ว
อ่ะหมวย มา น่ารักค่ะมองกล้องค่ะเนี่ยยิ้มหวานมากเลยสูงไปสูงไปลงมาทำไม
ลงมาเล็กหน่อยลูก
ยิ้มกล้องค่ะหนึ่งสองหัวเราะให้กล้องหน่อยเร็ว
มองอาแบงค์ลูก
ยิ้มแค่นี้สองมือเลย
นะขอบคุณครับ
สองสามยิ้มมาอย่าหน้าบูดอย่าหน้าบูดยิ้มสวย
ยิ้มลูก มองอาแบงค์ลูกมองอาแบงค์
เล่นหน่อยแล้วกระโดดแต่กระโดดหนึ่งสองสามหนึ่งสองยิ้มหน่อยค่ะดีค่ะ
กระโดดหน่อย
หัวเราะมาทำอย่างไร มากระโดดหนึ่งสองสามตึ๊บมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
มองอาแบงค์มองอาแบงค์ลูก
หัวใจมาหน่อยนี่ลูกสองสาม โอเค สวย
ว้าวสวยมาก ไหนข้างหลังเลยสิคะขอดูข้างหลังเลยว้าว สวยมากชุดสวยมากเลย หิวข้าว อ่ะ ชุดสวยอ่ะไปนี่นะจังมาแล้วไปลูกไป ไปแล้ว
แล้วใส่รองเท้าก่อน
หนึ่งสองสามรักกันหน่อยค่ะ มองกล้องหน่อยค่ะ
พี่นี่มองอาแบงค์หน่อยลูก
เนี่ย ยิ้มค่ะเนี่ยอย่าบูดค่ะเนี่ย
แม่ยิ้ม
ยิ้มค่ะหัวเราะค่ะเนี่ยหัวเราะมาค่ะหัวเราะได้ไหมค่ะ จับมือค่ะจับมือค่ะ
อ่ะเล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อย
กอดกอดกันหน่อยค่ะ มองกล้องมาเอาแก้มถึงแก้มแล้วหัวเราะใส่กล้องหน่อย
เร็วๆทำดีๆใกล้ๆกัน
แล้วหัวเราะนะเราสองสามดีๆโว้ยยิ้มมา
มองอาแบงค์ลูกพี่เน่มองอาแบงค์ลูก
มองอาแบง
เรายิ้มหนึ่งสองสามหัวเราะหน่อยหนึ่งครั้
ยิ้มหวาน
ง หัวจงหัวใจมืออะไรมาเร็ว
หัวใจจังหัวใจ mini heart หัวใจลูกเออ
เอามือแตะแตะกันหน่อยมือแตะแตะกันหน่อยแตะมือแตะมือ
เออ เออ อืม อืม
มองกล้องด้วย
อืม
กอดกอดกันเอาแก้มชนกันหน่อยเร็ว เออน่า
เออ
รักยิ้มหวานหวานหัวเราะให้กล้องหนึ่งครั้ง
มองอาแบงค์หน่อยจางมองอาแบงค์หน่อยลูกจางมองอาแบงค์
โอเค
โอเค เออ
หมุนช้าๆหมุนช้าๆสาระหมุนช้าๆพอหมุนช้าๆ
จาง mini heart ให้แม่หญิงหน่อย เออ เฮ้
จับกระโปรงหน่อยจับกระโปรงหน่อย
จับกระโปรงหน่อยลูก อืม
ยิ้มมา
ยิ้มมา
ค่ะ
ยิ้มมองอาแบงค์มองอาแบงค์ลูกเออ
มองไหม
น่ารั
เออ
ก
โอเค
นี่นะดูนี่ดูนี่ดูเน่ทำ
เออ
มาเร็ว ดูเน่ทำ
บอกไม่ต้องยกสูงลูกยก
เน่ทำน่ารักมาก
ว้าวสวยมากชุดสวยมากชุดสวยผ้าสวย
มาเร็วมาเร็ว
ว้าว
ไปก็ได้ นี่หวานค่ะแบงค์ลูก ไม่ต้องยกขาก็ได้ลูก
แล้วค่ะฝากคลิปหน่อยค่ะทุกคน
พวกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเนเน่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปกินก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เน่ๆด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ